I dare you to fix me.
สวัสดีค่ะ
Crossing the line
สวัสดีแฟนๆ Karla Mädchen Thai ในเยอรมันทุกๆคนนะคะนี่ค่ะ PIN ของ Karla Mädchen Thai ในเยอรมันได้มาแล้วนะคะ ระยะเวลาทำช่องนะคะกับระยะเวลานะคะทั้งหมดตั้งแต่เริ่มทำช่องมาปล่อยคลิปคลิปแรกมาจนถึงปัจจุบันนะคะหนึ่งปีกับห้าเดือนนะห้าเดือนกว่าๆนะคะระยะเวลาในการรอ PIN นี่สามเดือนกว่านะคะสามเดือนกว่านะคะได้มาแล้วนะกล้องนี้มันจะกลับหัวกลับหางนิดนึงนะคะไม่ค่อยจะรู้เรื่องเลยแต่ว่าดีใจนะใครนะหลายๆคนนะที่อยู่ประเทศไทยเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศเขาแบบอ่าบางคนก็อาทิตย์เดียวสองอาทิตย์สามอาทิตย์สำหรับมาต้อยนะรอ PIN นานมากค่ะใครถามอ่าต้อยได้ PIN หรือยังนะเหรียญครบหรือยังนะมาต้อยก็บอกว่ารอ PIN อยู่ค่ะรอ PIN อยู่ค่ะนะเหรียญเนี่ยมามาต้อยนะคะครบตั้งแต่เดือนแรกแล้วนะแต่ว่าติดปัญหานะอุปสรรคเยอะแยะมากมายกว่าจะได้ PIN มานะคะตอนนี้ก็ได้มาสมใจแล้วนะคะขอให้ทุกคนโชคดีเนาะนะคะมีความสุขนะคะ ได้ PIN นะคะก็แสดงว่าเราเป็นยูทูบเบอร์เต็มตัวแล้วยิ้มหน่อยสิคะยูทูบเบอร์นะคะ Karla Mädchen นะอันนี้เป็นช่องของคาร่าเองนะคะ นะใครๆก็รอ PIN นะคะ มามาต้อยเนี่ยเลิกจากกลับจะทำงานมานะคะก็ได้รับ PIN นะคะก็ดีใจนะนะคะเดี๋ยวตัดช่วงไปดูตอนที่หมามาต้อยเปิดกล่องตู้ไปรษณีย์นะคะกับคาร่าหลังจากหมามาต้อยเลิกงานมาแล้วนะคะตามไปดูกันเลยค่ะ มาเปิดกล่องเปิดตู้จดหมายเลยเอาขึ้นข้างบน เปิดตู้จดหมายแล้วก็ ว้าวอะไรเนี่ยลูก
Something I can't forget.
ของขวัญจาก YouTube
My heart won't
PIN มาแล้วค่ะ PIN แทนแทนแทน
keep on
PIN นะคะ PIN ใครยังไม่ได้ได้แล้วนะคะ PIN ดีใจไหมลูก
เย้
อ่ะไป มองก่อนมองก่อนมองกล้องก่อน มองก่อนที่
Am I
โอเค
complicitly betrayed?
เป็นยังไงมั่งคะตื่นเต้นมากๆเลยค่ะนะคะ กลับจากที่ทำงานมานะคะวันที่สิบเจ็ดเนาะวันจันทร์ที่สิบเจ็ดมกราคมนะสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะกลับมานะเจอ PIN นะเปิดตู้จดหมายมาเจอ PIN ดีใจมากเพราะว่าอะไรอัดคลิปทุกวันอัดคลิปเปิดตู้จดหมายนะคะ ไม่มาสักทีเนาะแล้วก็ได้รับอีเมลบอกว่านะคะคุณได้รับ PIN ให้ใส่ PIN ไปนะภายในสี่เดือนนะคะถ้าสมมติว่ายังไม่ได้ PIN ก็ให้ เช็คที่อยู่แล้วก็หรือว่าจะขอไปใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ตอนนี้ก็ได้สมใจละนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะที่กำลังจะเป็นยูทูบเบอร์หรือว่ารอ PIN หรือว่าเก็บเหรียญอยู่มีความพยายามนะช่วงนี้อ่ามาม่าต้อยก็ไม่ค่อยเขาเรียกว่าอะไร อ่าไม่ค่อยได้ไปเที่ยวหาเพื่อนๆนะคะ กลับจากไปเที่ยวมาคาร่าก็ไม่สบายนะคะวันนี้คาร่าก็ไม่ได้ไปโรงเรียนนะคาร่าไม่สบายนะใช่ไหมลูกนะคะ อยู่บ้านไม่สบายนะคะนี่ดูหน้าดูตานี่ยิ้มยังไงคะลูก นะคะคาร่าไม่สบายนะคะ แต่ลูก น้องคาร่าบอกว่าคาร่าชอบยิ้มเก่งนะแต่ดื่มน้ำแล้วนะคะเอาโอเคเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวโชว์ให้เพื่อนๆดูก่อนนะสำหรับคลิปนี้นะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Karla Mädchen Thai ในเยอรมันและมาม่าต้อยด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บยังไงคะลูก
Shine a